เป็นเรื่องของการทะเลาะกัน เรื่องแค่เล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกจุกจิกทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวกลัวว่าเฮ้ยหรือว่ามันเป็นเพราะที่ คุณเห็นไหมตอนเนี้ย
เห็น
ยังไงบ้างอะผมขอ ขอไปแตะดวงวิญญาณนอกบ้านหน่อยคุณเห็นลักษณะเป็นยังไง
ไม่ต้องนอกบ้านอยู่ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอมีนะ
นั่งแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นผ้าสิ้นเงี้ยพี่แล้วเขาก็มีเลือดอะเต็มเลย
ไก่ที่เขาเชือดคอ
อืม
ผมเห็นจริงๆแต่ผมเห็นตอนเขาเชือดแต่เขาเชือดแล้วน่ะไก่ที่ยังไม่ถอนขนผมถามว่าเนี่ยคุณทำอะไร เขาเลยพูดลักษณะว่า เขาไหว้ครูบาอาจารย์ของเขา
ไอเห็นอะคนยืนอยู่ตรงนี้
อืม
แต่เขาอะอุ้ม
คนหรือผีครับ
ผี ท้องป่องๆแล้วก็เขาก็อุ้ม อุ้มไม่รู้อุ้มอะไรอะแต่มันเป็นผ้าห่อสีขาวอะแล้วอุ้มอยู่แค่เนี้ย
อืม
ว่ามีดหรือเข็มอะไรไม่รู้แซะหนังตัวเองอ่ะมันเลาะ
ฮะ
เลาะหนังตัวเองเนี่ยแล้วก็แบบ
คุณพีชอยากถามอะไรครับ
อืมเขาเป็นใคร พี่เจ หนูว่าเขา จะเอาอะไรจากเขา
เขาอยู่เหรอ
หนูว่าเขาก็น่ากลัวนะ
น่ากลัวเดี๋ยวผมให้คุณโอ๊ตกับคุณพีชนะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนผมจะดูว่าเขามาไหม